สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่นนะครับ มือถือรุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อมือถือ Android รุ่นไหนแล้วอยากจะเช็คราคาก่อนที่จะซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซื้อพร้อมโปรเน็ตหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้นะครับ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับมือถือ Android ทุกรุ่นเลยนะครับ มาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำมือถือ Android รุ่นต่างๆ มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาของมือถือน่าซื้อนะครับ ซึ่งก็จะเป็นมือถือในแบรนด์ Samsung นะครับ รุ่น Galaxy A สองสาม ซึ่งรุ่นนี้ผมก็ได้เคยนำมาทำคลิปแกะกล่องรีวิวกันไปแล้วนะครับ ท่านใดที่อยากจะดูสามารถย้อนกลับไปดูได้ ส่วนตัวเครื่องนะครับก็เป็นอย่างที่ทุกท่านเห็นมีความสวยงามนะครับ เมื่อเทียบกับราคาแล้วบอกเลยว่าคุ้มมากๆสำหรับมือถือรุ่นนี้ ถ้าท่านอยากจะซื้อนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูราคาทั้งหมดสำหรับการซื้อพร้อมโปรเน็ตแล้วก็ซื้อแบบไม่ติดโปรนะครับ บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆ ก่อนที่เราจะไปดูในเรื่องของราคาเดี๋ยวผมขอบอกสเปคนิดนึงนะครับ เผื่อว่าท่านที่ยังไม่ทราบว่าสเปคของ Samsung Galaxy A สองสาม รุ่นนี้เป็นอย่างไรบ้าง มือถือรุ่นนี้นะครับมีการเปิดตัวครั้งแรกเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับ ราคาเปิดตัวตอนนั้น เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ในเรื่องของสเปคให้หน้าจอมา หกจุดหก นิ้วนะครับ จอภาพเป็นจอแบบ แอล ซี ดี ยี่สิบสี่ บิต ความละเอียดเป็นแบบ Full เอช ดี Plus กล้องหลังให้มาถึง สี่ ตัวนะครับ ความละเอียดของเลนส์หลักอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล กล้องหน้า แปด ล้านพิกเซลนะครับ ชิปการประมวลผล รุ่นนี้เป็น Qualcomm Snapdragon หกแปดศูนย์ Octa Core ความเร็ว สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการเป็น Android เวอร์ชันสิบสอง ครอบทับด้วย One ยู ไอ เวอร์ชันสี่จุดหนึ่ง หน่วยความจำนะครับ รุ่นนี้ให้แรมมา หก กิกะไบต์ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ เพียงพอต่อการใช้งานอย่างแน่นอนนะครับ ทั้งแรมและรอม แล้วก็สุดท้ายนะครับ ในเรื่องของแบตเตอรี่ให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไว ยี่สิบห้า วัตต์นะครับ นี่เป็นข้อมูลสเปคโดยรวมทั้งหมด ขอบคุณข้อมูลจากทางด้านเว็บไซต์สยามโฟน ดอท คอม ด้วยนะครับ ส่วนท่านที่อยากจะดูการแกะกล่องรีวิว หรือว่าดูรายละเอียดต่างๆ ก็ดูได้นะครับในช่องของเรา ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูในเรื่องของราคากันเลยนะครับ เริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่า แบบไม่ติดโปรกันก่อนสำหรับ Samsung Galaxy A สองสาม นะครับ อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ ห้า กันยายน ปี สองพันยี่สิบสอง เริ่มต้นดูราคากันที่จากทางด้านแอป Lazada กันก่อน ร้านแรกที่นำมาให้ดูกันนะครับ Samsung Galaxy A สองสาม แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ เครื่องศูนย์ไทยนะครับ จัดจำหน่ายโดยทาง Samsung Official ราคา เจ็ดพั พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับซึ่งวิธีการจ่ายเงินก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้ หก เดือนนะครับผ่อนเดือนละ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม บาทต่อเดือน มีให้เลือกทั้งหมด สาม สีนะครับสีพีชสีดำแล้วก็สีฟ้านะครับชอบสีไหนเลือกซื้อได้เลย สินค้าก็เป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปีนะครับนี่เป็นราคาสำหรับร้านแรกท่านไหนที่อยากจะซื้อก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Lazada นะครับดูต่อกันที่ร้านที่สองสำหรับ Samsung Galaxy A สองสาม แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับเครื่องศูนย์ไทยจากราคาปกติ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทร้านนี้ลดราคาเหลือ หกพันแปดร้อยห้าสิบเก้า บาทนะครับมีให้เลือกทั้งหมด สาม สีสินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปีนะครับท่านใดที่อยากจะซื้อสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ที่สองของ Lazada นะครับปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายร้านนี้ราคาถูกที่สุดแล้วก็โปรดีที่สุดในตอนนี้นะครับสำหรับ Samsung Galaxy A สองสาม แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์จากราคาปกติ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับลดราคาเหลือ หกพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้ หก เดือนนะครับผ่อนเดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด บาทต่อเดือนประมาณนี้มีให้เลือกทั้งหมด สาม สีสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปีนะครับท่านใดที่อยากจะซื้อก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้นะครับสำหรับ Samsung Galaxy A สองสาม จากทางด้านแอป Lazada วันนี้นำมาให้เลือกซื้อกัน สาม ร้านนะครับชอบร้านไหนก็สามารถสั่งซื้อได้เลยลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิปไปดูต่อกันที่ราคาจากทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับร้านแรกที่นำมาให้ดูกัน Samsung Galaxy A สองสาม แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์จัดจำหน่ายโดยทาง Samsung Official นะครับมาขายผ่านทางแอป Shopee จากราคาปกติ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็ลดราคาเหลือ เจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด สิบแปด เดือนนะครับผ่อนเดือนละ สี่ร้อยสี่สิบสอง บาทต่อเดือนแล้วก็ฟรีค่าจัดส่งสำหรับสีมีให้เลือก สาม สีนะครับสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปีนะครับนี่เป็นราคาสำหรับร้านแรกท่านไหนที่อยากจะซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อได้นะครับส่วนอีกร้านหนึ่งจาก Shopee เหมือนกันนะครับ Samsung Galaxy A สองสาม แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ตัวเครื่องรับประกันศูนย์ไทยนะครับใส่โค้ดรับคอยคืนถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากราคาปกติ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็ลดราคาเหลือ หกพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับสินค้าก็เป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปีนะครับท่านไหนที่อยากจะซื้อก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับจาก Shopee นำมาให้สั่งซื้อกัน สอง ล้านนะครับปิดท้ายกันที่ราคาจากแอป เจ ดี Central นะครับร้านแรกจัดจำหน่ายโดยทาง Samsung Official นะครับมาขายผ่านทางแอป เจ ดี Central ตัวเครื่องรับประกันศูนย์ไทย หนึ่ง ปีนะครับจากราคาปกติ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็ลดราคาเหลือ เจ็ดพัน สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด สิบ เดือนนะครับมีให้เลือก สาม สีสินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วันนะครับแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปี ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อนะครับก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ เจ ดี Central ดูต่อกันที่ร้านที่สองนะครับจาก เจ ดี Central เหมือนกันสำหรับ Samsung Galaxy A ยี่สิบสาม แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ จากราคาปกติ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็ลดราคาเหลือ หกพันเก้าร้อยสี่สิบ บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้ สิบ เดือนนะครับมีให้เลือกทั้งหมด สาม สี สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปีนะครับนี่ก็จะเป็นราคาจากทางด้านแอป เจ ดี Central ท่านไหนที่อยากจะซื้อนะครับสามารถเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ของ เจ ดี Central อยู่ที่ด้านล่างของคลิปเลยนะครับนี่ก็จะเป็นสรุปราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรทั้งหมดของ Samsung Galaxy A ยี่สิบสาม นะครับเป็นมือถือรุ่นใหม่ล่าสุดที่ต้องบอกเลยว่าน่าซื้อนะครับในเรื่องของราคาก็ลดราคาให้ค่อนข้างเยอะ ถ้าท่านชอบอยากจะซื้อแบบไม่ติดโปรนะครับก็สั่งซื้อกันได้เลย ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตจากทั้ง สาม ค่ายมือถือนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับ Samsung Galaxy A ยี่สิบสาม แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ มีให้เลือกทั้งหมด สาม สีนะครับรุ่นนี้เครื่องจะถูกล็อกหากว่าเราค้างชำระค่าบริการรายเดือนกับเขาติดต่อกันเกิน สอง รอบบิล แล้วก็รองรับเฉพาะเครือข่าย dtac เท่านั้น มีให้เลือกทั้งหมด สาม สีนะครับสีดำสีฟ้าแล้วก็สีพีชนะครับราคาการซื้อเครื่องพร้อมโปร ซื้อได้ในราคา สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งก็จะมีรายละเอียดของโปรเน็ตให้เลือกกัน สาม แบบ แบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ แปดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับซื้อเครื่องได้ราคา สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สองพัน รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องนะครับก็ประมาณ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ถัดมาตรงกลางเป็นรายเดือนเดือนละ หกร้อยเก้าสิบเก้า นะครับซื้อได้ราคา สี่พันสองร้อยเก้าสิบ พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันห้าร้อย รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ ห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแล้วก็โปรสุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ซื้อเครื่องได้ราคา ห้าพันสองร้อยเก้าสิบ พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพัน นะครับรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ หกพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนนะครับเราจะต้องใช้จนครบสัญญา ถึงจะสามารถยกเลิกหรือว่าเปลี่ยนจากรายเดือนเป็นเติมเงินได้นะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อ อยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ dtac ทุกสาขานะครับส่วนอีกค่ายหนึ่งก็จะเป็นของค่าย ais นะครับ Samsung Galaxy A ยี่สิบสาม แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ มีให้เลือก สาม สีนะครับราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับโปรเน็ตรายเดือนนะครับแบบแรกเป็นโปร ais Hot Deal สำหรับลูกค้าย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับซื้อได้ในราคา สี่พัน เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า บาท โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ คนที่อยากจะเปิดเบอร์ใหม่นะครับซื้อได้ในราคา สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า บาทเหมือนกัน ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า แล้วก็ลูกค้าปัจจุบันของทาง ais นะครับท่านที่ใช้เบอร์แบบรายเดือนอยู่แล้วก็ซื้อได้ในราคา สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า บาท ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเช่นเดียวกัน แล้วก็โปรสุดท้ายเป็นโปร ais Best Buy นะครับลูกค้าปัจจุบันแบบรายเดือน ซื้อได้ราคา สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า บาท ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับส่วนลูกค้าทั่วไปราคาปกติขายอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับนี่ก็จะเป็นรายละเอียดของโปรสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A สองสาม จากทางด้านค่าย ais นะครับท่านใดที่อยากจะซื้อหรือว่าอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ ais Shop ทุกสาขานะครับส่วนค่าย True Move H นะครับ Samsung Galaxy A สองสาม จะไม่มีการจัดโปรโมชั่นนะครับถ้ามีก็จะเป็นรุ่น เอ สิบสาม แล้วก็ข้ามไปเป็น เอ สามสาม เลยนะครับ เอ สองสาม ไม่ได้มีการจัดโปร แต่ว่าถ้ามีเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้อีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาทั้งหมดของมือถือ Samsung นะครับ Galaxy A สองสาม มือถือรุ่นใหม่สเปคน่าซื้อนะครับวันนี้นำราคาล่าสุดมาให้ได้ดูกันเป็นราคาในช่วงต้นเดือนกันยายนนะครับท่านใดที่กำลังอยากจะซื้อสมาร์ทโฟนมาใช้งานสักเครื่องหนึ่งสำหรับ Samsung Galaxy A สองสาม รุ่นนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจนะครับยังไงลองดูราคากันก่อนเราชอบแบบไหนสามารถเลือกซื้อได้เลยนะครับอยากจะซื้อเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษนะครับจากทั้ง Lazada Shopee แล้วก็ เจ ดี Central ก็สั่งซื้อกันได้ง่ายๆนะครับลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิปส่วนถ้าอยากจะซื้อพร้อมโปรเน็ตวันนี้มีมาให้ดูกันสองค่ายนะครับ dtac แล้วก็ ais ชอบของค่ายไหนนะครับก็สามารถไปสอบถามไปหาซื้อกันได้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนเดี๋ยวในคลิปหน้าจะมีโปรของมือถือรุ่นไหนมาให้ดูนะครับสามารถกดติดตามช่องของเราไว้ได้แต่ว่าน่าจะเป็นการแกะกล่องรีวิวนะครับสำหรับโปร เก้าเก้า ที่จะถึงในวันที่ เก้า เดือน เก้า นี้ยังไงกดติดตามช่องรอไว้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ